คันว่าเจ้าได้ขึ้นขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่ควายคอนกา คันได้เป็นนายห้างอย่ามาดใหญ่ คันได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมก้อยมดแดงครับผม คันใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าป่า คันว่าใจขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baothong Bai channel ครับ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาไปรับชมรถแห่ในภาคอีสานครับผม รถแห่นะครับผม เขาแห่นาคนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ Baothong Bai channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปด้วยกันนะครับ แห่รถแห่นะครับ ไปชมรถแห่กันครับผม
การก่อนกี้หนหลังครั้งเก่า ยกมาเว้าเอาตอนผู้เกิดรุ่น บุญกุศลสร้างโบราณทานบ่ไล่ละสละของกินทานสืบสานนานมือ ผู้คนถือศีลสร้างถางทางเที่ยวทอง เทียนแต่งปองห้องล่องสำรองไว้เมื่อตาย แม่นสิทุกข์ยากให้ไทไก่เพิ่นบ่ลำ ผู้ใหญ่ซอยสู้ซอยซ้ำนำคำลูกหลาน การเก่านั้นคันเห็นเป็นสุขคัก บ่ฮู้จักมักคุณ คุณท่านก็เลี้ยงดู คนพลัดบ้านซ่านซ้มล้มป่วย ฮอดข้าวซวยป่วยไข้ไผฮู้ก็ซอยกัน คนอีสานนั้นอาลีถ้วนทีจวบมื้อนี้ดีฮ้ายคักหลาย มีรอยยิ้มอารมณ์ดีน้องพี่ บ่มีฆ่าบ่มีตี มีแต่สู้ซอยสร้างเมืองบ้านสืบสาน สุขสมแล้วเมืองใดบ่มีทอ อีสานน้อบ้านข่อยเขาย่องกล่าวขาน สาวสวยล้ำงามใจกายาของ ยามละมองอยากได้ไปให้อีแม่แยงเบิ่งเด้ ของเด็กน้อยนายนางสอนง่าย พากันหลั่งหลายหลายเรียนรู้วิทยา เติบใหญ่กล้าการก่อความดี ผองไพพานพวกเวรไก่นา สงฆ์ซอยสั่งสอนโยมให้ฮู้ป้อง เหตุข้องเก่ายึดยั้งโยงเยื่อต่อใย ผองไทเท้าเทิดทูนพุทธศาสตร์ ราษฎรซอยสั่งเมืองบ้านสืบสานท่านเอ๋ย ให้ทุกท่านเที่ยวท่องเมืองอีสาน ใจสลานลื่นลม รุ่งเรืองเมืองบ้าน สามสายน้ำเนืองนองน้ำท้า โขงชีมูลผ่านเลี่ยง ลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเลื่องเลื่อยลวดลงล่องลมโขงคุณขาวขวงข่อยขัวขามขาดแค้น แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยเล่าเป็นพี่น้องนั่นน่านเนินนับเนื่องมาพี่น้องเอ่ย
ยอดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหมยังบ่จนพี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีโลกไม้ หรอกนะคนดีจางโจอี้เสือ ครับผม ทีมไหนก่อนครับผม หลานสาวเจ้าภาพ พี่สาวเจ้าภาพ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวเจ้าภาพครับ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง ส่งบอกพี่หน่อยน้องคือสิว่าเอา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือ ส่งบอกพี่หน่อยน้องที่เสียว่าเอาบุญ ยอดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่และจะขอสัญญา จะรักแก้วตา จนชีพมลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้
เป็นจังไดน้อครับผมดูคลิปแล้วมีข้อคิดอย่างไรบ้างนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ Baothong Bai กะสิขอโตลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจ Baothong Bai ไปแล้วครับ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ Baothong Bai ด้วยนะครับ คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม